คันนี้ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถึง 400,000 นะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครที่หา D-Max นะครับ Highlander ยกสูง รถเนี่ยปีใหม่ๆนะครับ กับเลขไมล์แค่ 70,000 กว่าโล คันนี้ไม่ควรพลาดครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ถึง 400,000 นะครับสำหรับเจ้าตัว D-Max Highlander คันนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันดีกว่าครับผมสำหรับ D-Max คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ปัจจุบันเนี่ย D-Max ไม่ได้ทำแล้วนะ 2.5 ตอนนี้จะทำ 1.9 กับ 3.0 นะครับใครที่หารถขนาดแบบเครื่องยนต์กำลังดีอัตราเร่งเหมาะๆนะครับ 2.5 คันนี้ผมว่าน่าสนใจเลยนะครับผมตัวด้านหน้านะครับของเขาเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมเท่ๆแบบนี้นะครับผมโครงสร้าง body คันนี้เนี่ยการันตีเลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับวันนี้มาดูสภาพรถก่อนแล้วกัน ตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะคู่ตัวจากโรงงานนะครับล้อแม็กนะครับ Highlander ยกสูงนะครับจากโรงงานเลยจะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับบ่งบอกมาให้มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวรถเนี่ยเป็น cab นะครับ cab เนี่ยก็จะสามารถเป็น open cab นะครับเปิดได้นะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับการเปิดก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ cab เขาเปิดได้นะเข้าออกสะดวกสบายนะครับผม โอเคด้านข้างไม่ได้ตกแต่งคิ้วกันสาดมาให้แต่ว่าคันนี้ครับเจ้าของเดิม มี Carryboy มาให้แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยรถที่ติดตั้ง Carryboy เนี่ยก็จะสังเกตไปได้เลยนะฮะส่วนใหญ่เป็นรถบ้านนะครับใช้งานไม่ได้หนักมากไม่ได้บรรทุกหนักนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะใช้แค่เก็บลังเก็บสัมภาระที่เวลาไปท่องเที่ยวกันนะฮะที่ไม่ต้องการให้เปียกฝนเปียกน้ำนะครับผมนี่นะสภาพสวยๆเลยเนี่ยครบๆเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะมีกันชนหลังมาให้แล้วนะครับแล้วก็พร้อมกับเซ็นเซอร์วัดระยะมาให้2จุดนะครับห้องเก็บแม็กไลเนอร์นะครับไม่ช้ำนะไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอนคันนี้น่าสนใจเลย นะครับผม โอเคเดี๋ยววนมาดูรอบๆคันครับ ตัวด้านขวานะครับก็ สวยงามดีนะสีสันสวยงามนะครับเรียบร้อยดีนะครับไม่มี ร่องรอยถลอกนะครับตัวนี้นะสวยงามเลยนะครับ ตัว บันไดข้างก็มีมาให้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ตามเข้ามาดูครับภายในครับผมสำหรับเบาะนะครับตัวนี้ เบาะเนี่ยจะเป็นแบบเบาะผ้านะครับแล้วก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับมีถุงลมนิรภัยมาให้ในส่วนของคู่หน้า2ใบนะครับ วิทยุคู่ตัวโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเล่น MP3 ได้นะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเลขไมล์กันสักเล็กน้อยนะเรามาดูเลขไมล์กันนะฮะสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับผมนี่เลยครับผมใช้งานเพียงแค่ 78,000 กิโลเท่านั้นนะครับใช้งานง่ายนะครับกระจกก็จะเป็นปรับข้างแบบไฟฟ้าแล้วก็กระจกเป็นไฟฟ้านะครับผม ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะเดิมเลยนะลูกค้าเดิมไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมๆภายในใหม่สะอาดนะครับ ช่องเก็บแว่นอะไรก็โอเคใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นนุ่มเพดานใหม่นะคันนี้ โอเคป่ะเราไปดูโครงสร้างของรถคันนี้กันมาเราเปิดให้ดูกันอย่างชัดเจนเลยนะครับผมสำหรับ โครงสร้างด้านหน้านะครับน็อตนะครับนี่ครับน็อตเดิมเลยนะครับน็อตแก้มก็เดิมนะครับน็อตฝากระโปรงก็เดิม คันหน้าก็เดิมนะครับผมไม่มีรอยทำสีนะน็อตไม่ขยับนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับห้องเครื่องแห้งๆใสๆเลยนะครับผมคันนี้ก็ใครที่มองหาอยู่นะครับอยากให้ได้ไปใช้งานเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ครับ ISUZU D-MAX นะครับ Highlander นะยกสูงปี 15 นะครับเครื่องยนต์ 2005 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ทำแล้วนะครับตัวนี้เริ่มจะเป็น rare item แล้วนะครับกับราคาเพียงแค่ 390,000 กับ 3,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 393,000 บาทนะครับสามารถกู้ได้เต็มนะถ้าลูกค้าดีๆอาจจะจัดเกินๆก็ได้นะครับใครที่อยากมีเงินเหลือนะครับคันนี้ก็ผ่อนเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าฟรีดาวน์นะใครที่สนใจนะครับก็โทรสอบถามเจ้าที่เราได้นะฮะที่เบอร์ 02 413 4446 นะครับจะมีเจ้าที่คอยให้คำตอบนะครับผม วันนี้ฝากเจ้าตัว ISUZU D-MAX คันนี้ไว้ด้วยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูได้เลยนะครับวันนี้ซิ่งขออนุญาตลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ